มีคนถามว่าเอิร์น บี เอ็ม ขายดีไหม
เฮ้ย
เอ้ย
ขายเหรอ
ขายขาย
จริงเหรอ
ขายได้ยัง
ถ้ารู้จักกันดีกว่านี้พี่ไม่ลากแค่แขนนะ
ใต้โต๊ะทำงาน
สวัสดีค่ะดีเจเอิร์นนะคะภัทรวดีบุญมีทรัพย์ค่ะ
ชื่อดีเจโนรินะคะ เนรีฉายรังสีค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจเพียวบุญฟ้าชัยศรีค่ะ
พี่ๆเขาแบบเกลียดทำงานนะคะ
ลาบ่อย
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 เฉพาะพี่อาร์ตใช่ป่ะ
ใช่
จนตอนนี้เกิดแฮชแท็กว่า
ไม่ต้องกลับมา
ไม่
ไม่ต้องกลับมานะ
เราก็เลยมายึดรายการค่ะ
ถูกต้อง
ขอแฮชแท็กให้พี่ๆทั้งสามหน่อยค่ะ
ไม่ต้องกลับมานะ
คอนเซ็ปต์วันนี้เรามายึดรายการอะไร
ใต้โต๊ะบิวตี้ค่ะ
แขกรับเชิญหนุ่มหล่อของเราด้วยค่ะ
มาเลย
เราควรคาดแมสออกมา
ใครจะออกไม่รู้กูใส่ใครมีคนถามว่าเอิร์น บี เอ็ม ขายดีไหมคืออะไร
ขายเหรอ
ขายขาย
จริงเหรอ
ขายได้ยัง
มาซื้อ
กูก็บอกแล้ว
เท่าที่รู้แล้วไม่ใช่ของเราเลย
อายุสิบเก้า
ใช่อายุสิบเก้าค่ะตอนนี้
เข้ามหาลัยยังลูก
เข้าแล้วค่ะอยู่ปีสองค่ะ
เรียนที่ไหนคะเรียนที่ไหน
อยู่มรังสิตค่ะคณะดนตรี
โนริสาหร่ายของพี่
ถึงไหมคะ
ไม่ค่ะ เคยมาป่วนเราตอนมาเป็นเรซูเม่
พี่อาร์ตไม่อยู่พี่อาร์ตลากแขนหนูใต้โต๊ะครูที่คนหน้าหมี
ลากอ้าวไปลากกันเมื่อไหร่อ่ะอ้าว
ถ้ารู้จักกันดีกว่านี้พี่ไม่ลากแค่แขน
จังหวะหน้ากากมันฟืดฟัน
อารมณ์ลมลมสุดท้ายที่เอิญก็เคยมาเป็นเรซูเม่ผ่านการคัดเลือกมือของเล็กสุนัขเฮ้ยเฮ้ยใครพลาดเคยพลาดอะไรตอนจัดรายการแล้วโดนหนักๆไม่ปิดไมค์ใครเคย
หนูเคยครั้งหนึ่งเขาไม่ได้ฟังเขาไม่รู้
อ๋อเหรอ
แล้วตอนที่คุณพลาดเป็นไงแรก
เจออะไรบ้าง
สิบเอ็ดปีที่แล้วพี่เปิดไมค์อยู่แม่งเดินมาตบหัวพี่
นามสรรพนาม
ตอนนั้นเราเคารพเขาแต่ถ้าตบวันนี้กูสาว
ท่ามกลางความรุนแรงเนี่ยเขาหวังดีกับกับเราแค่ไหนลองบอก
สั้นๆเลยนะปากหมาแต่ใจดี
โอเค
แล้วเวลาหนูมีปัญหานะเขาชนให้หนูก่อนเลย
แต่บางทีก็ให้ดีเจไปชนนะ
ชนอะไร
อ้าวไม่ใช่ไปชนแต่ลูกค้า
พี่เล็กเนี่ย
ขึ้นชื่อเรื่องของการปกป้อง
ปกป้องลูกน้องชนให้นี่เรื่องจริงถามว่ามีแบ็คใหญ่ไหมก็ไม่มี วันนี้เราจะให้น้องๆนั่งเพราะนี่คือคนของเราแล้วพวกคุณจะทำอะไรเต็มที่เว้นเดียวแต่สองคนนี้ทำกับเราไว้เยอะ
ถึงคิวกูแล้ววันนี้
ดีมากดาวโอเกะโดนอะไรพวกพี่บ้างกลางปีที่แล้วตอนที่เราเริ่มรับสมัครเพียวนี่ยื่นมาเองปะ
ใช่ค่ะ
แต่สองคนนี้ก็คือเหมือนมาได้โต๊ะ
เรานี่แหละเป็นคนบอกว่าลองส่งเทปหน่อย
อ่า
เป็นเจดันเลย
เจดัน
ใช่
ต้องขอบคุณค่ะ
พักหลังขยันดันด้วยนะ
ดันเด็กๆเหรอ
อุ้ยต้องมีบ้างอะเนอะต้องมาทำเทปกันสิกี่รอบได้นับไหม
ถ้ารวมทั้งหมดก็เกือบเกือบครึ่งปีซ้อมเดียว
เดียวค่ะเดียว
เดียวเลย
moment ที่ต้องยื่นเทปให้กับพี่เล็กตื่นเต้นนะ
ก็จะ พี่เล็กเบาๆนะคะ
ไม่ได้คนของเรา
เขาเคยแรงๆใส่เราด้วยเหรอ
อะไรแรงๆ
พูดจาแรงๆ
แต่เราก็จะรู้สึกแบบ fail fail นิด
กดดันหน่อยกดดันหน่อย
ไม่ต้องห่วงเขาไม่ค่อยซื้ออะไรใครง่ายเขาไม่ซื้อ demo พี่เล็กสุนัขไม่เอาพี่
ทีแรกนะ
พี่ไม่ผ่านนะ
อยากลูกของพี่ไหมแม่งทิ้ง
พี่นามสรรพนามของเขาพี่เขาทิ้ง
อ๋อครั้งแรกส่งไปแล้วหายจ่อมไปเลยที่ผมทำอันใหม่มาส่งเลยเออเออดีแล้วที่มาอันเก่าพี่ทำหาย
หนูโดนโทรสองรอบนะใช่คือเพียวสมัครเข้ามา ATime เพราะว่ารูปของพี่เผือกและพี่อาร์ตที่ทำหน้าเหมือนเป็นพี่แล้วหนูแบบเฮ้ยอะไรวะทักอะไรวะ
ไม่คิดว่ารับ reception หรืออะไร
เขาโทรมาน้องฟ้าใช่ไหมคะอะไรอ่ะหนูผ่าน ATime นะคะรอบแรกนัดวันเข้ามาคุยกันหน่อย
พี่เล็กอะโทรมาเคยให้เบอร์แล้วแต่
ไม่ได้เมมอ้าว
เบอร์ แล้วเห็นเบอร์แปลกก็เลยอ่ะอาจจะเป็นงานก็ได้หนูเลยฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลโนรินี่พี่เล็ก พี่เล็กไหนวะหนูก็คิดในใจพี่เล็กไหนคะ
พี่เล็กนะครับเรื่องของมึง
หนูว่าตอนนั้นอะคือหนูไม่คิดว่าจะเป็นพี่เล็กถ้าพักหนึ่งหนูก็คิดว่าลุงของหนู
เล็กเหรอครับ
แล้วเขาบอกว่าพี่เล็กเอค่ะเขาหนูว่าเปลี่ยนเสียงทันทีเลยว่าเขาบอกพี่เล็กเขาเออหนูผ่านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จริงเหรอคะพี่แล้วพอวางสายหนูก็กรี๊ด
แล้วพอได้มาทำงานจริงๆยังกรี๊ดอยู่ไหม
ตอนแรกแกล้งๆไงบอกว่าเออไม่ได้นะ
เขาแกล้งเราด้วยเหรอ
ใช่ก็แกล้งว่าอ๋อโอเคค่ะพี่เล็กก็บอกว่าเราเล่น
แล้วเราก็บอกว่า
เคยเล่นกับมึงแบบนี้ไหม
ไม่เคยเรารู้ว่าเราได้เราโทรเข้าศูนย์บีเอ็มเลยนะ
สุดท้ายก็ได้มาเป็นครอบครัวเอทาโดนหนึ่งในครอบครัวของเราละลายพฤติกรรมระหว่างนั่งรถตู้ไปขอบคุณสื่อคำถามชนิดเปิดใจ mentor ที่แสนดี
เขาชวนคุยเหมือนสนิทมาแบบสิบปี
มีใครเคยรับไลน์มาหลังสี่ทุ่มไหม
มี
งานเปล่า
งานแหละ
แต่หลังสี่ทุ่มนี่งานแล้วเหรอ
สี่ทุ่มของพี่ก็งาน
งานดีไหม
แล้วแต่งาน
ใครเจอเหตุอะไรระหว่างจัดรายการ นี่จัดกันมากี่เดือนแล้วเนาะ
เดือนสอง
สองเดือน
แรกคือวันที่
สี่มกรา
ออกงานใหญ่กันมาแล้วด้วยนะ งานไลน์ทีวีอวอร์ดใช่ไหม
ก็เดินปุ๊บไม่มีคนกรี๊ดเลยค่ะ
คนมันเยอะ
ไม่เราเดินมาก่อนแล้วแบบใครว่าใคร
ยุคนี้ดีเจต้อง sign contract ในฐานะที่พี่พี่อาร์ตพี่โบเป็นพี่ที่แสนดีคอนเทนต์ไหนแรงเราต้องสั่งระงับ เราได้มีการเห็นคอนเทนต์บางคอนเทนต์ยอมรับว่าไม่ได้เห็นโดยตรง มันไม่ผ่านเพจอื่นอีกที
สาบานเลยแล้วตอนนั้นไม่ได้ดูหน้าม้วนเข้ามาน้องกูนี่หว่าจังหวะเขาหมุนแต่เราม้วน
คอนเทนต์ที่เห็นว่าแรงพี่อาร์ตบรรยาย
เป็นสระว่ายน้ำลอย
อยู่ในสระแล้วเราเห็นได้ไง
เป็นกระจกใสเฟรมอย่างนี้น้องค่อยๆเดินเข้าเฟรมมา
ละเอียดมาก
สักพักหนึ่งน้องก็หันตัวกันชนท้าย มันไปบี้กระจก
โอ้โหอาร์ตไม่ไหวแล้ว
ตอนนั้นผมก็ไม่ไหวเป็นห่วง
ให้อะไรอ่ะเฮ้ยนี่ทำไมอ่ะเฮ้ยลุกมาทำไม
หายใจอย่างนี้ดิ
<laughs>
พวกมึงสระว่ายน้ำแม่งเบาไปเลย พี่เป็นห่วงนะ ทีหลังทำอะไรพวกนี้จริงๆทำได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลส่งมาให้พี่ดูก่อน พี่อาร์ตคอยสกิน
ใจ
เขามีกสทชนี่กขนนกักขังหน่วงเหนียว
รายการของเราจะทำเพื่อสังคมสองแฮชแท็กพิมพ์หนึ่งให้เลิกคอนเทนต์แบบนี้ พิมพ์สองเลิกหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้อาร์ต
สองอย่างไวเลยแล้วพิมพ์หลายเม้น
นี่ไงมาหลายอันแล้วโอเคสองทั้งสองมีมึงคนเดียว
โอ้
ดีเลยเหรอ
เช็คความสัมพันธ์น้องสาวของพวกเราหน่อยเหลืออยู่สองคนต้องเคลียร์
โนริ
มีใครดูแลหรือยังเฮ้ย
ดูแลแบบไหน มีบ้างเรื่อย
ใช่นะก็มีค่ะมี
นี่มีคุยคุยอ้าวโอเคสุดท้ายฝาก ATImemedia ไว้ในมือของน้องๆทุกคนด้วย
ครับผม
ก็ฝากชาวเน็ตทุกคน
ก็เพียวนะคะ ในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นะคะ EFM Playlist คนเหงาเสาร์อาทิตย์ ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
ๆ ของหนูห้าโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งค่ะ รถติดติดๆก็อย่าลืมเปิดฟังกันนะคะ
โอเคห้าโมงเย็นถึงทุ่มเอิญ
ของเอิญนะคะ EFM Playlist คนเหงาเสาร์อาทิตย์เหมือนกันค่ะเก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ มาปลุกด้วยเสียงใสๆสวยๆค่ะ
โอเค
ชาวเน็ตบอกว่ามีดบาด
เสาร์นี้ไมค์แรกห้ามพูดสวัสดี เปิดไมค์มา
ไม่สนุก
มึงอย่าพลาดเลยนะสัปดาห์หน้า
อันนี้บอกคนดูเหรอ
บอกตัวเอง เนยแจม
และพิกเลต
พิกเลต
พิกเลตมา
เนโกะจัม
ชูกัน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 
ดูจบ
อย่าลืม
subscribe ที่
ไหนอัน
ATime Online หรือพี่ตอง
อะไรยูวิตองวะ
เบื่อ channel แล้ว
channel
โอ้จืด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 อันนี้จืด
อย่างนี้ต้องลาออกจาก